สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความมั่งมีสีสุข ความสะดวกสบายนะคะ การได้รับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หรือมีการยอมรับนับถือมากขึ้น เรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้เหมาะกับงานประเภทความสวยความงาม การมีของตกแต่งนะคะ การออกแบบสถาปนิกต่างๆ หรือเรื่องของแฟชั่น เรื่องของการเอ่อเสริมสวยนะคะ ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆ ใครที่ทำเรื่องของงานบริการนะคะ เกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่ม การท่องเที่ยว ช่วงนี้ก็ถือว่าจะมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ให้บริการนะคะ มีลูกค้าเข้ามาเพิ่ม เพิ่มขึ้นมากมายนะคะ เรื่องของการเงินสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าราบรื่นไม่ขัดสน มีรายรับที่พอเหมาะพอดีนะคะ ทำให้ชาวเมถุนมีความพอใจมากขึ้น ช่วงนี้เงินอาจจะมาเร็วไปเร็วนะคะ ต้องระวังเรื่องของการบริหารการใช้จ่ายไว้ด้วย ด้านสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะน้ำหนักตัวเพิ่มได้ง่ายนะคะบางรายอาจจะมีอาการเจ็บป่วย ก็เกี่ยวกับการที่ต้องรักษาแบบธรรมชาตินะคะ อาจจะดูแลตัวเอง ทานอาหาร ทานผักผลไม้ที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย การเดินเล่นนะคะ รับลม รับแสงแดดเป็นต้น คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีเกณฑ์สละโสดนะคะ หรือว่าได้พบรักที่ถูกใจ บางรายอาจจะพบรักกับคนที่อบอุ่นนะคะ หรือคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ถ้าพบรักก็มีเกณฑ์มั่นหมายวิวาห์ หรือการพบปะผู้ใหญ่ หรือบางรายเกี่ยวกับการมีบุตรมีสมาชิกเพิ่ม หรือกระทั่งการมีสัตว์เลี้ยงในบ้านเพิ่มเติมเป็นต้น หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ